เอาวันนี้พาเพื่อนมาชมรางน้ำแล้วครับ แล้วก็ติด C Channel แล้วก็ซ่อนรางน้ำนะครับพามาดูรางน้ำผลงานรางน้ำของเรานะครับผม อ่ะไปดูกันเลย นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าสิ่งนี้ว่า C Channel นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะที่ติดอันนี้ซ่อนรางน้ำนะครับ รางน้ำก็จะอยู่หลัง C Channel นะครับ ตัวนี้เราจะบิ้วเหล็กรับไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะจบงานมีสองอย่างนะครับ ตัวนี้คือหนึ่งเอา adapt นะครับ เป็น adapt ที่ใช้ภายนอกนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ ทนความร้อนนะครับ adapt อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหม เราจะ adapt อย่างนี้นะ แล้วให้มัน slope ลงมาเวลานั้นน้ำจะไหลย้อนกลับมาลงรางนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทาสีทับอย่างนี้ อันนี้คือคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือสั่งครอบเป็นครอบ metal sheet หรือว่าสั่งฉากมานะครับ ติดซิลิโคนตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็วางครอบทับอย่างนี้ อ่า วิธีที่สองเนี่ยจะดีกว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ จะทนกว่า เพราะว่าตัวนี้จะรับความร้อนสูงนะครับ นี่นะฮะ ใครถ้าใครอยากใส่ C Channel ก็สามารถนำ ไปเป็นแนวทางในการทำงานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรางน้ำ Metal Sheet นะครับผม ตรงดิกนะครับผม นี่ก็ติด C Channel ตรงมาก แนวยิงน็อตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมแนวยิงน็อต โอ้โห เราขึงเชือกนะครับ ตีแล้วก็ยิงนะครับผม นี่ก็เป็น ครอบนะครับ ครอบชนผนัง ต่างๆนะครับ ไล่สนิทหมดนะครับ ข้างบนนี่เดี๋ยวต้องฉีดทำความสะอาดทั้งหมดนะ นี่ครอบ ก็เหลือ ใส่แผ่นช่องนี้นะครับ แล้วก็เก็บงาน ว่าไงครับช่าง เสร็จแล้วครับ เอาโอเค ขอตัวไปทำงานก่อนครับ นี่ก็พาชมหลังคาด้านบนนะฮะ